บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัรซะละรอซูละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซิละฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดาวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อิกรารันบิฮิวะเตาฮีดาวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชรลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับทุกๆท่าน พี่น้องครับในคลิปนี้ในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ เรา มาสู่บทเรียนนะครับหนังสือหนึ่งเล่ม ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องพื้นฐาน สำหรับมุสลิมทุกคนนะครับที่ศึกษาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจ กับสิ่งที่เป็นกะลิมะอัตเตาฮีดของเราก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เป็นกะลิมะอัตเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยนะครับคำคำนี้อาจจะเป็นคำที่เราเองเนี่ย ชนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับ ได้รับการฝึกฝนได้รับการบอกกล่าวกันมาตั้งแต่ ตัวเล็กตัวน้อยตั้งแต่เป็นเด็กนะครับกับคำคำนี้ผ่านเข้ามาในหูของเราทุกวันทุกวันนะครับตั้งแต่เล็กจนโต แต่พี่น้องครับในเรื่องราวของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆถ้าเราไปดู สาระเนื้อหารายละเอียดที่ ถูกบันทึกถูกเขียนเอาไว้นะครับในตำรับตำราวิชาการเนี่ย ซึ่ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยถ้าหากว่าเราได้ เข้าใจเบื้องต้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะแปลถูกต้องแล้วเนี่ย นั่นก็คือเมื่อก่อนนะช่วงเริ่มแรกเนี่ยนะครับอาจจะแปลแค่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับซึ่งอิละห์ตัวนี้เราก็ให้ความหมายเป็นพระเจ้า แล้วก็เป็นการที่ทุกคนก็นึกคิดถึงแต่พระเจ้าในด้านของการสร้างบริหารการจัดการ แต่ว่าพอเวลาวันหนึ่งที่เราได้รับการอธิบายมะนาความหมายของมัน อย่างให้เข้าใจในเป้าหมายของอิละห์คำคำนี้เนี่ยนะครับเราก็มีความเข้าใจที่กว้างขึ้นแล้วก็ป้องกันระมัดระวังในสิ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นการ กล่าวลาอิลลอฮ์แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยอาจจะ ค้านกับลาอิลลอฮ์ก็ได้นะครับซึ่งเราก็ไปเข้าใจเราก็อาจจะเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของลาอิลลอฮ์ในอีกระดับหนึ่งก็คือไม่มีพระเจ้าที่ถูกเคารพสักการะ คืออิละห์ในที่นี้จะถูกให้อธิบายไปเป็นมะบูดก็คือสิ่งที่ถูกเคารพสักการะ นะครับเคารพสักการะกราบไหว้หรืออิบาดะห์ทุกอย่างเนี่ย เราก็เอาไปให้กับ พระเจ้า ซึ่งก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่กลับกันคนที่อาจจะเข้าใจอิละห์ในที่นี้แค่เพียงพระเจ้าผู้สร้างบริหารจัดการ แต่พอเวลา วิกฤตที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นก็คือการ ขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์โดยการที่เขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีความเชื่อแล้วก็เป็นข้อคลุมเครือชุบหัตกับคำพูดที่บอกว่า พระเจ้าก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างบริหารจัดการนะครับแต่ เราจะขอผ่านสื่อกลางเราไม่ได้ขอผ่านเราไม่ได้ขอโดยเชื่อว่าสื่อกลางเป็นพระเจ้านี่เราขอผ่านสื่อกลางเหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนพี่น้องครับไม่ว่าจะการขอผ่านสื่อกลางผู้ใดก็ตามหรือที่กูโบสหรือที่อะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอิบาดะห์ซึ่งอิบาดะห์เราก็จะต้องมอบให้กับอิละห์องค์เดียวก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นใครที่เข้าใจอิละห์ด้วยกับมะบูดเข้าใจว่าถูกเคารพสักการะกราบไหว้เนี่ยแน่นอนว่าการเกิดชิริกของเขาเนี่ยมัน ก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนที่นบีนั้นต้องการให้มุชริกมักกะเนี่ยได้เข้าใจประโยคที่พวกมุชริกมักกะเนี่ยเชื่อแค่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างบริหารจัดการนะแต่ว่าเวลาจะอิบาดะห์ก็ไปมอบให้กับสิ่งอื่น นะครับ แต่ว่าพอเวลา ในระดับที่เราเนี่ยได้มาเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จริงๆเนี่ยนะครับมันมี ความ หมายที่ลึกซึ้งมากๆมันมีการให้คำมันมีความหมายมันมีความเข้าใจมันมีเรื่องราวฟะดอเอ็นความประเสริฐของมันในอย่างมากมายเลยซึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องศึกษาเพราะมันคือ คำที่อยู่กับเราตลอดเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ แน่นอนคำนี้เนี่ยเราก็คงจะ ไม่ให้สิทธิ์กับมันอย่างสมบูรณ์แบบถ้าหากว่าเราเองไม่ได้ปฏิบัติตามคำนี้ไม่ได้เข้าใจคำนี้อย่างลึกซึ้งอย่างถ่องแท้ของมันฉะนั้นในโลกวิชาการเนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยนะครับอย่างเขาเรียกว่าเป็นการให้รายละเอียดอย่างสมบูรณ์แบบเลย แน่นอนพี่น้องครับเนื้อหาที่ผมจะหยิบยกนำมาเนี่ย เป็นการอธิบายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับของเชคซอและห์ อิบนุฟาวซานอิบนุอับดุลลอฮ์อัลฟาวซานนะครับเชคฟาวซานจะให้คำอธิบายลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รวมถึงมาการนะตุฮาของมันนะครับแล้วก็ฟัดรุฮาความฟารอเอ็นของมันอัรการเกี่ยวกับมันชูรูตเกี่ยวกับมันมะนาเกี่ยวกับมันก็คือเกี่ยวกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มันมีทั้งฟารอเอ็นมันมีทั้งอัรการมีทั้ง เงื่อนไขมีทั้งความหมายมีทั้งสถานะของมันต่างๆเหล่านี้มีเยอะแยะมากมายเนี่ยพี่น้องครับมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมันมีสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจศึกษาปฏิบัติ ซึ่ง เนื้อหาที่ผมนำมาเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในเล่มที่เกี่ยวกับเป็นมัจญมุอะมุฟีดก็คือเป็นการรวมเป็นการรวมการตัฟซีดกะลิมะห์เตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับหลายท่านด้วยกันแต่ว่า ขอหยิบยกมาทีละท่านละกันนะครับก็คือ ศึกษาของเชคฟอซานว่า เชคฟาวซานได้ให้คำที่ความเข้าใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กับเรายังไงแล้วก็เราจะได้เข้าใจในจุดนี้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็มาร่วมศึกษากันไปทีละบททีละบทนะครับ ทีนี้พี่น้องครับในมุกัดดิมะห์ในบทนำเนี่ยนะครับเชคฟาวซานได้ขึ้นนะครับด้วยกับอัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะตูบุอิลัยฮิวะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะซัยยาติอะมาลินามัยยะฮดิลลาฮุฟะลามุดิลละละฮ์วะมัยยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิ วะกุลลุมันอิตตะบะอะฮู วะตะมัสซุกุบิซุนนะติฮิอิลายอมิดดีนนะครับอัมมาบะ นี่เป็น บทมุกัดดิมะห์ของเชคซอเลห์อัลฟาวซานนะครับได้ให้คำนิยาม ตรงนี้เอาไว้ได้เกริ่นนำนะได้เกริ่นนำเอาไว้นะครับซึ่งในบทนำเนี่ยพี่น้องครับ เชคฟาวซานนั้นได้บอกเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ทรงสั่งใช้พวกเราเนี่ยให้รำลึกถึงพระองค์ อัลลอฮฺได้สั่งใช้ให้เราเนี่ยรำลึกถึงพระองค์ นะครับ จากอายะกุรอานเยอะแยะมากมายแล้วก็ อัลลอฮ์สรรเสริญคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอคืออัลลอฮ์ได้สรรเสริญคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอนะครับแล้วก็ตระเตรียมอัจรอนอาซีมันตระเตรียมรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้กับ คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เราได้รำลึกถึงพระองค์เนี่ย ตลอดเวลานะพูดกันง่ายๆก็คืออยู่เสมอ ตลอดเวลานะครับแล้วก็ หรือแม้จะเป็นอะไรช่วงเวลาที่เสร็จสิ้นจากการทำอิบาดะห์ เวลาเราทำอิบาดะห์เนี่ยนะครับเราก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ เชควะซันยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อันนิซาอายะห์ที่103อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะอิซากอฎอยตุมุสศอลาตะฟะอิซากอฎอยตุมุสศอลาตะฟัซกุลุลลอฮะกิยามัววะกุอูดะวะอะลาจุนูบิกุม เมื่อพวกท่านเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นจากการละหมาด ละหมาดเสร็จแล้วเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ ยืน ในสภาพที่นั่งหรือว่านั่ง แล้วก็ในสภาพที่อยู่นะ ที่นอนตะแคงอยู่บนสีข้าง นอนตะแคงอยู่บนสีข้างก็คือทั้งยืนทั้งนั่งทั้งนอนตะแคงอยู่บนสีข้างของพวกท่านนะครับให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้สามารถนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อีกโองการหนึ่งในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอายะห์ที่200อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟาอิซากอฎอยตุมมานาซิกะกุมฟัซกุลุลลอฮะกะซิกริกุมอาบาอะกุมเอาอะชัดดะซิกรอ และเมื่อพวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้เสร็จสิ้นนะครับจากอะไรจากพิธีฮัจญ์เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้นจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่พวกเจ้านั้นได้รำลึกถึงอาบะของพวกเจ้าก็คือพ่อแม่ของพวกเจ้านะครับ หรือ ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยยิ่งกว่า ให้รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยยิ่งกว่า นะครับจากโองการนี้ที่มีการพูดถึงว่าเมื่อเวลาเราทำอิบาดะห์เสร็จสิ้นแล้วเราก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดคือการทำอิบาดะห์เนี่ยมันก็เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่แล้วแต่เนี่ยอัลลอฮ์ก็สั่งอีกว่าให้รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเสร็จสิ้นอิบาดะห์ แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงสั่งใช้ นะครับ ให้รำลึกถึงพระองค์ ให้รำลึกถึงพระองค์ ขณะที่อยู่ในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์ โดยเฉพาะเลยขณะที่อยู่ในช่วงของการทำฮัจญ์โดยเฉพาะเลยนะครับ เชควะซานยกอายะห์กุรอานในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่198ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกว่าฟาอิซากอฎอยตุมมินอารอฟาติน ฟัซกุลุลลอฮะอินดัลมัชอารินฮารอม ซึ่งอายะนี้นะครับความหมายของมันก็คือว่าดังนั้นเมื่อพวกท่านได้เสร็จสิ้นจาก อะไร เมื่อพวกท่านได้เสร็จสิ้นจากการวูกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์นะครับเสร็จสิ้นจากอารอฟาตทุ่งอารอฟะห์เนี่ย ดังนั้นพวกท่านจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อันมัชอารินฮารอมตัวนี้ก็คืออะไรครับคือ ในจุดที่เรานั้นได้ไปค้างคืนที่มุสดาลิฟะห์ต่อ ก็ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในโองการนี้ นะครับ แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่203นะครับบอกเอาไว้ว่า วัซกุรุลลอฮะฟีอัยยามิมมะดูดาตและพวกท่านนั้น ครับแล้วก็ ให้เมื่อพวกเขาได้ระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ระลึกถึงพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันต่างๆที่ทำไมครับที่รู้กันอยู่แล้วในวันต่างๆที่เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงอาจจะก็คืออะไรก็คือวัน ตัชรีกวันอีดินอัดฮานะวันตัชรีก นะครับก็คือวันที่10 11 12 13 10 11 12นะครับ ของเดือนซุลฮิจญะห์ ในช่วงพิธีฮัจญ์นั่นเองนะครับ เชควะซานยังกล่าวต่อไปว่าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติการละหมาดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นรูปแบบหนึ่งคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติการละหมาดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่ออะไรเพื่อเป็นรูปแบบหนึ่งของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังที่อัลลอฮฺได้ทรงบอกเอาไว้ในสุเราะห์ตอฮาอายะห์ที่14ว่า วะอากิมิสศอลาตะลิซิกรี นะครับและจงดำรงการละหมาดเอาไว้ เพื่อรำลึกถึงชั้นเพื่อรำลึกถึงชั้นตรงนี้นะครับอันนี้ก็มีอีกหลายๆอายะห์มากมายเลยที่พูดถึงให้เราได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับในหะดีษต้นหนึ่งที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมเนี่ยบอกเอาไว้ว่า อายามตัชรีก อายามอักลินวะชุรบินวะซิกรินลิลละห์ นะครับก็คืออะไร วัน ตัชรีก วันตัชรีกบรรดาวันตัชรีก ก็คือเป็นวันแห่งการกินแล้วก็การดื่มการกินและการดื่มแล้วก็เป็นวันแห่งการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสั่งใช้เราให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดพี่น้องครับไม่ว่าเราจะสุขไม่ว่าเราจะทุกข์ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาวะไหนก็ตาม มิหนำซ้ำเนี่ย จากหะดีษอื่นๆที่มาประกอบนะครับที่มีใจความมีความหมาย ในลักษณะที่เป็นความหมายโดยสรุปนะความหมายของเอากรรมกรภาษาในความหมายที่แปลไทยเงี้ยนะครับได้ความหมายลักษณะที่ว่า ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮาถ้าเรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งในยามที่ เราเนี่ยนะครับสุขสบาย ในยามสุขสบายในยามที่เราไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจใดๆเนี่ยแน่นอนว่าการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยาม เมื่อเราเกิดวิกฤตนะเกิดวิกฤตที่ต้องการการช่วยเหลือเนี่ยแน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะช่วยเหลือเรานะครับในการที่เรานั้นรำลึกถึงอัลลอฮฺในช่วงยามสุขสบายเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลาสุขสบายเนี่ยพี่น้องครับมักจะลืม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาจนเนี่ยจะขอต่ออัลลอฮฺแต่เวลาร่ำรวยแล้วเนี่ยก็จะไม่นึกถึงละไม่นึกถึงละนะครับฉะนั้นแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรารำลึกถึงพระองค์ สั่งใช้เราให้รำลึกถึงพระองค์นะครับ เชควะซานยังหยิบยกอายะห์อัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อาซาบอายะห์ที่41กับ42เนี่ย นะซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานู ยาอายุฮัลลซีนาอามานุซกุรุลลอฮะซิกรอกะซีรอ นะครับ ก็คืออะไร โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ซิกรองกะซีรอก็คือ ด้วยการให้จงรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยแล้วเป็นการรำลึกถึงอย่างมากมายให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายเลยนะครับวะซับบิฮูฮูบุกรอตะวะอาซีลาและจงแซ่ซ้องสดุดีพระองค์เรารำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับทั้งยามเช้าอาซีลาแล้วก็ยามเย็น ยามเช้าแล้วก็ยามเย็น นะให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในยามเช้ายามเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการหยิบยกมาให้เห็นถึงเกริ่นนำที่เชควาซานนั้นหยิบยกมานะเชควาซานได้บอกต่อไปว่าและสิ่งที่เป็นการคือเรารู้แล้วว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ ทรงสั่งใช้เราให้รำลึกถึงพระองค์ทีนี้เชควาซานบอกว่าและสิ่งที่เป็นอัฟดาลุซิกก็คือ คำรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่ประเสริฐยิ่ง ที่ประเสริฐยิ่งการรำลึกคำที่ใช้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประเสริฐยิ่งเนี่ยนะครับ นั่นก็คือประโยคที่บอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละห์ ไม่มีอิละห์ก็คือไม่มีสิ่งที่ถูกเคารพสักการะอื่นใดยกเว้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับลาชะรีกะละห์ก็คือไม่มีภาคีใดร่วมกับพระองค์ ซึ่งประโยคนี้ถามว่าได้มาจากไหนได้มาจากไหน ก็คืออย่างเช่นประโยคที่ว่าเนี่ยคำที่ว่าเนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละห์เนี่ยนะครับ ได้มีรายงานมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านเคยบอกเอาไว้เกี่ยวกับดูอาวันอาราฟะห์ดูอาที่อาราฟะห์ดูอาในวันอาราฟะห์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราเนี่ยจะต้องอ่านในวันอาราฟะห์เนี่ยนะครับด้วยกับ ดูอานี้เนี่ยอย่างมากมายเลย ดูอาต้นนี้เนี่ยนะครับใน สิ่งที่มีบันทึกมานะครับของท่านอิหม่ามติรมิซีเลขหะดีษ 3585 เนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคอยดุอา ก็คือดูอาที่ดีที่สุดดูอาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือดูอาในวันอาราฟะห์ ดูอาในคือดูอาที่อาราฟะห์ดูอาในวันอาราฟะห์เนี่ยนะครับ และสิ่งที่ ดีที่สุดที่เป็นดูอาที่เป็นคำพูดที่ฉันพูดแล้วก็บรรดานบีทั้งหลายได้กล่าวกันนบีที่มาก่อนหน้าฉันได้กล่าวกันเนี่ย คืออะไรครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรก็คือประโยคนี้นั่นก็คือ ไม่มีเจ้าที่เคารพสักการะไม่มีพระเจ้าที่เราจะเคารพสักการะนะครับอิบาดะห์ ยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับโดยไม่มีภาคีใดๆร่วมกับพระองค์ ไม่มีภาคีใดๆร่วมกับพระองค์นะครับแล้วก็อะไร ละฮุลมุล อำนาจการปกครองนั้นเป็นของอัลลอฮ์นะครับวะละฮุลฮัมดุ ละฮุลมุลกุละฮุลฮัมดุแล้วก็คืออำนาจการปกครองเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์มวลการสรรเสริญเนี่ยนะครับก็เป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อะไรต่ออีกวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร แล้วก็พระองค์ทรงมีความสามารถนะครับเหนือทุกสิ่ง เหนือทุกสิ่งนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับการยืนยันแล้วเกี่ยวกับคำอันยิ่งใหญ่ก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งคำคำนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่เป็นอัฟดะลุซิก เป็นความ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่มีความประเสริฐมากๆนะครับกับคำคำนี้ ซึ่งแน่นอนว่าคำคำนี้เนี่ยนะครับเป็นคำที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็คำคำนี้เนี่ยมันมีมันซิละอาลียะห์ก็คือมีสถานะอันสูงส่งมากกว่า ชนิดการซิเกตอื่นๆทั้งสิ้น มากกว่าซิเกตอื่นๆทั้งสิ้นนะครับ แต่พี่น้องครับ คำคำนี้มันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง คำคำนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยมันมี ความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์ต่างๆคือมันมีอาการกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับคำคำนี้ เกี่ยวกับคำคำนี้นะครับคำคำนี้มีชูรูตก็คือคำคำนี้มีเงื่อนไขต่างๆสำหรับคนที่จะกล่าว คำคำนี้ออกมาเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขของมัน คำคำนี้มีความหมายที่แท้จริงที่ต้องได้รับการอธิบายเพิ่มเติมให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้และป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมค้านกับคำคำนี้นะครับแล้วก็คำคำนี้มีสิ่งที่ผู้กล่าวจะต้องปฏิบัติตามคำคำนี้ที่คำคำนี้นั้นบ่งชี้ให้ปฏิบัติ บ่งชี้ปฏิบัตินะครับ ฉะนั้นแล้วคำคำนี้เนี่ยไม่ใช่คำที่จะถูกก็ลูบิลลิซานฟะกอดถูกกล่าวเพียงแค่ลิ้นอย่างเดียวเท่านั้นก็คือหมายความว่ากล่าวกันไปใครก็กล่าวคนนั้นก็กล่าวคนนี้ก็กล่าวแม้กระทั่งการอุทานอะไรต่างๆเราก็กล่าว อัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อะไรต่างๆเหล่านี้แต่พี่น้องครับ คำถามก็คือว่ามันไม่ได้กล่าวด้วยกับลิ้นแต่เราจะต้อง ทำคำคำนี้เนี่ยนะครับให้มีคุณค่าให้มีความถูกต้องในพฤติกรรมของเรา เชควะซานจึงบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันจึงทำไมฉันจึงอยากจะพูดคุย กับหัวข้อของการบรรยายของเชควะซานนะในเรื่องนี้นะครับแล้วก็หวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็พวกท่านเนี่ย เป็นหนึ่งในคนที่ยึดมั่น กับคำคำนี้เป็นคนที่กล่าวคำคำนี้ยึดมั่นกับคำคำนี้แล้วก็รู้ความหมายคำคำนี้อย่างดีปฏิบัติตามด้วยกับสิ่งที่คำคำนี้บ่งชี้ให้ปฏิบัติตามทั้งฎอฮิรอนวะบาตินัน ทั้งภายนอกที่แสดงออกมาแล้วก็ภายในจิตใจของเราลาอิลาฮะอยู่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในจิตใจของเรานะครับ เชควะซานจึงบอกในช่วงท้ายของบทเกริ่นนำว่า เชควะซานจะบรรยายจะพูดคุยเกี่ยวกับคำคำนี้ใน เรื่องต่างๆดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นมากานะของมันมากานะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็คืออะไรคือสถานะของคำคำนี้ต่อวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราความประเสริฐของคำคำนี้นะครับ รวมไปถึงอะไรรวมไปถึงความหมายตามหลักภาษาอาหรับกฎเกณฑ์ลูกล หลักของคำคำนี้เงื่อนไขคำคำนี้ความหมายคำคำนี้สิ่งที่คำคำนี้บ่งชี้ให้ปฏิบัติและที่สำคัญเลยพี่น้องครับเจ้าวาซานบอกว่า และเราก็จะต้องกล่าวด้วยว่าเมื่อไหร่ที่คนกล่าวคำคำนี้จะไม่เป็นประโยชน์และเมื่อไหร่ที่กล่าวและเป็นประโยชน์ก็คือกล่าวและเป็นประโยชน์กับการกล่าวแล้วที่ไม่เกิดประโยชน์เราก็จะมาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวกับผลสะท้อนร่องรอยของคำคำนี้นะครับเจ้าวาซานบอกว่าฉันจะมาคุยกันจะมากล่าวคำคำนี้โดยขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่ก็เป็นบทเกริ่นนำพี่น้องครับบทเกริ่นนำของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉบับอธิบายโดยเชคฟอซานนั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ ในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบทที่หนึ่งก็คือมากานะของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟินฮายาตนะครับว่า สถานะของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต่อวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็ใน บทเรียนแรกนี้เป็นบทเกริ่นนำนะครับก็คงจะฝากเอาไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์